ก็ใช้แปรง ก็คือใช้แปรงป้ายเคราตินแล้วก็ป้ายไปที่ผมแล้วก็ใช้หวีเรียงเส้นนะคะก็ให้มันกระจายได้ทั่ว
มันคล้ายๆกับตอนที่เราทำสีผมปะคะ
คล้ายๆแต่เราไม่ต้องไปนวดไปอะไรเขาอะค่ะก็คือเอาแค่ทั่วให้มันให้เขาดัด
ก็คือป้ายเสร็จปุ๊บแล้วก็หวี
หวีให้กระจายไปทั่วค่ะ
그 케라틴은 분자가 굉장히 작아서요. 모발 깊이 들어가서 모발 겉과 안을 다 같이 치료를 해줍니다.
เขาบอกว่า โมเลกุลเนาะโมเลกุลของเคราตินเนี่ยเราเล็กเล็กมากๆอะไรอย่างนี้เข้าไปลึกลึกเข้าไปอยู่เส้นผมข้างในด้วย
ค่ะ
그리고
โมเลกุลของตัวเคราตินนะคะเล็กสามารถเข้าไปถึงข้างในเส้นผมที่ลึกที่สุด
อืม
มันช่วยอยู่เส้นผมข้างในด้วยข้างนอกด้วย
ทั้งแกนผมและเนื้อผมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็เป็นการบำรุงตั้งแต่แกนจนถึงแบบข้างนอกเลยนะคะ
เพราะว่าโมเลกุลเขาเล็กมาก
ค่ะ
이렇게 하시면 <clears throat> 그 빗질이 아까 아예 안 됐는데 빗질이 지금 이것만 발라도 빗질 나가는
ตอนนี้จะวีจะสบายเร็ว
ค่ะ
จาก
หวีง่ายแล้วใช่ไหมคะ
ยากขึ้นพอใช้เคราตินไปเนี่ยการหวีเนี่ยก็จะง่ายขึ้น
ค่ะ
นะคะ
เหมือนเขาพอเข้าไปอุดที่เกล็ดผมมันเปิดเนี่ยค่ะเข้าไปอุดให้เติมเต็มแล้วคือเหมือนเส้นผมเขาก็จะดูหนาดูใหญ่ขึ้น
อืม ที่บอก10ครั้ง3ครั้งมันคือจำนวนครั้งมันคือยังไงนะคะ
อยากจะ
เวลาป้ายแล้วพัก
เติมเข้าไป
เติมเข้าไป
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวใส่เข้าไปเติมเข้าไปใช่ค่ะ
คือเหมือนกับว่าเอาเคราตินใส่เข้าไปละทั้งศีรษะรอบหนึ่งปุ๊บทำอีกรอบที่สองทำอีกรอบที่สามตามปกติ4 5 6 7 8 9 10ครั้งต่อหัว
เขาไม่มีอะไรทำมีกี่ครั้งยังไม่มีแต่เขารู้สึกเนี่ยเสียผมเยอะอยากจะทำ10 ครั้งแต่ไม่
แต่ด้วยเวลามันไม่อำนวย ระหว่างนี้ทานขนมไปด้วยนะคะทุกท่านเหมือนนั่งอยู่บ้านค่ะเอาเลยตามสบายอย่างที่บอกวันนี้เราอยากจะมาบรรยากาศแบบสบายๆเป็นกันเองด้วยนะคะแล้วก็ให้ทุกท่านได้เห็นประสิทธิภาพของ นางซูวอกันแบบเต็มๆนะคะตอนนี้เนี่ยขั้นตอนแรกก็คือใช้เป็นตัวของเคราตินในการใส่ลงไป ระหว่างนี้นางแบบของเราก็จะมีการอินสตาแกรมกัน